ปลูกพลูเยอะเลย ผักกูด เขาไม่น่ารดน้ำไวเนาะ ปลูกเยอะมากเลย เขาต้องทำโครงเหล็กอย่างนี้บ้าง
หมดแล้วมาคิดตรงนี้ดีกว่านะ
แจ๋วเนาะ หนูว่าเขาทำโครงเหล็กแล้วเขาก็เอาไม้พาด
ไม่อะ เขามีโครงเหล็ก
เนี่ยลุง เขาตีโครงเหล็กสี่เหลี่ยมแล้วเขาก็เอาไม้ไผ่พาด
ใช่ บทเรามาคิดเนี่ย
เออ แจ๋วเลยเนี่ย
บ้านเราหาไม่ได้
เราเอาไอเดีย แล้วมะขามยังมีจ้ะแม่ๆ นะเขาปลูก แต่ว่าเอานะ เอาไอเดียเขาไปทำเนี่ย
ใช่นะ
จ้ะ เนี่ย เป็นซุ้มอย่างทางเดินอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นของกินตลอดซุ้มที่เดินเนี่ย แจ๋วเลย
อ๋อ เป็นซุ้มประตูเดินด้วย
อันนี้มัน